ปีใหม่เมืองก็วกวนไปแหมปุงเฮาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเนาะในโบสถ์เนาะ ที่เอ่อแม่ก็ประทับใจอย่างยิ่งเลยประทับใจผู้นำเนาะที่ฮักของเฮาอาจารย์โออาจารย์หนิงเวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเปิ้นก็มาดูแลมาดูแลเฮาอย่างใกล้ชิดดูแลแม่ดูแลลูกลูกหลานของเฮากุ๊กๆคนในโบสถ์เนี่ยเนาะ วันนี้แม่ก็ขออวยพรให้ลูกเนาะกุ๊กๆคนขอให้มีความสุขมีความเจริญคิดอย่างขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างขอพระเจ้าอวยพระพรเน้อ
แม่อยู่ที่ โบสถ์ดีออนนี้แม่มีความสุข เพราะมีความรักในกลุ่มของผู้ใหญ่ พรบริบูรณ์เนี่ยมีแม่มองเห็นความรักของทุกๆคน และลูกๆนั้นหลานที่ให้ความเคารพ แต่และมีความรักให้แก่แม่แม่ แม่ขอให้ เนื่องในวันปีใหม่เมืองนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ในของพระผู้เป็นเจ้า
เอ่อแม่ไหม แม่ไหมขออวยพรให้คริสตจักรมีความรุ่งเรืองและลูกๆหลานทุกคนมีความสุข แล้วก็ ขอให้พระเจ้าอวยพร ทุกๆคนให้มีความสุขในปีใหม่เมืองนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มาอยู่คริสตจักรดีออแห่งนี้ รู้สึกอบอุ่นและประทับใจมากค่ะ ก็ เอ่อ แม่แม่อยู่ในคริสตจักรนี้แม่มีความสุขและประทับใจในทุกๆอย่างประทับใจอาจารย์โออาจารย์หนิงนะคะเอ่อครอบครัวครอบครัวของของของเราเป็นครอบครัวที่ที่ใหญ่ที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เมืองนี้ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์โออาจารย์หนิงลูกๆหลานๆและสมาชิกทุกๆท่านให้มีสันติสุขในพระเจ้าขอพระเจ้าสถิต ในใจเราของเราตลอดเวลาขอพระเจ้าปกป้องทุกคนไว้ในทางของพระองค์ขอให้ทุกท่านมีความสุขและปลอดปลอดภัยในทุกๆเรื่องนะคะ
ในคริสตจักรของเรานี้ก็เป็นครอบครัวใหญ่ ก็เห็นว่าบรรดาแม่ๆทั้งหลายหรือรวมผู้สูงวัยเนี่ย เป็นที่ลูกๆทั้งหลายเคารพ จะเห็นได้ว่ามีความรักผูกพันกันมีหลายวัย วันนี้เป็นวันที่ดี แม่ก็เป็นตัวแทนอยากจะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนเลยให้เราเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีความรักผูกพันซึ่งกันและกันและมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและพระเจ้าเนี่ยจะ อวยพระพรบังคับบัญชาพระพรในที่แห่งนี้เพราะเรามีความรักผูกพันกันข้าเจ้าอวยพรค่ะ
เออหวัดดีลูกๆทั้งหลาย วันนี้เป็นวันดีนะที่วันสงกรานต์วันปีใหม่ ก็ ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนมีความเป็นให้ให้มั่งคั่งคือเอาความมั่งคั่งดีกว่านะแล้วก็ขอให้ เอ่อความรักสามัคคีกันระหว่างลูกๆซึ่งแม่เห็นแล้วทุกวันนี้ก็ก็ดีอยู่แล้วแหละก็ขอให้มีดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็รักษาคุณภาพความดีของนี้ของลูกตลอดไป ในเวลาปีปีใหม่นี้ก็ขอให้คริสตจักรของเรามั่งคั่ง ลูกแกะทุกคนมีความเป็นอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขแล้วก็ รักใคร่ปองดองกันสวัสดีค่ะ <laughs> จบ